แล้วก็ในส่วนของ การปฏิรูปซึ่งก็มีหลายคณะทำมาเช่นเดียวกันก็จะเป็นไปให้เขาคุยกันใครอยากจะมาคุยตรงนั้นมาคุย กลุ่มไหนอยากจะมามาทั้งการเมืองคู่ขัดแย้ง เรื่องระบบราชการเรื่องกฎหมาย หลายเรื่องที่เป็นหัวข้อในการปฏิรูปมาคุยกันซะ เอาข้อมูลนี้ให้ท่านดูกัน เพราะฉะนั้นทุกผมก็เชิญชวนทุกฝ่ายให้มาคุยกันซะ โดยทหารจะไม่ไปมีบทบาทอะไรมากกว่านั้น ไม่สามารถจะตัดสินได้ว่าว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ถูกหรือผิดทุกอย่างมันจะนำไปสู่การ ดำเนินการในขั้นที่สองของ รัฐบาลที่จะตั้งขึ้นมานะครับก็จะมีทั้งสภาปฏิรูปสภานิติบัญญัตินะครับเรื่องทั้งหมดก็ไปเข้าสภาปฏิรูปเรื่องใดที่ที่เข้าใจกันแล้วทำได้แล้วก็ไปสู่ฝ่ายกฎหมายคือนิติบัญญัติก็จะทำ ออกมาเป็นกฎหมายมันถึงจะทำได้ที่ผ่านมาผมเห็นทำมาตลอดไม่เคยทำได้สักที มีแต่คนพูดมีแต่หลักการ และเหตุผลวันนี้ผมมา เข้าดำเนินการจัด ให้เพื่ออำนวยความสะดวกทุกคนมาพูดคุยกันเท่านั้นเองนะครับก็จำเป็นอยู่บ้างที่ต้องมีการใช้กิจกรรมหลายๆอย่างเช่นดนตรีบันเทิง ให้เขาได้คลี่คลายเขาเขาได้ลดความกดดันของเขา นะไม่งั้น คนคุยกันไม่ได้ นะบ้านเดียวกันคุยกันไม่ได้ สามีภรรยาคุยไม่ได้พ่อแม่ลูกคุยไม่ได้ บ้านติดกันคุยไม่ได้ เพราะนั้นนี่คือปัญหา ขอให้เข้าใจในเจตนาของผมด้วยนะครับนี่คือระยะที่หนึ่งเท่านั้นเอง ไม่มีข้อยุติไปมีข้อยุติในขั้นที่สองโน่น มีกฎหมายมา ทำให้ถูกต้องซะมันก็จะได้แก้ไขได้ไม่ว่าจะเป็นระบบราชการโครงสร้าง อะไรก็แล้วแต่นะครับทุกระบบทุกกระบวนการ ไปตกลง หาคำตอบกันให้ได้ในขั้นที่สองสภาปฏิรูปนะครับ ในส่วนของการทำงานในเรื่องนี้หลายหลายคนหลายพวกก็เป็นห่วง นะ ว่า เราใจร้อนเกินไปผมว่าผมพยายามเต็มที่นะเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งในขั้นที่สองในการตั้งสภาไม่งั้น ไม่พูดกันไว้เลยไม่มี ทุกคนได้มา แสดงความคิดเห็นร่วมกันก่อนแต่แรกเนี่ย โดยยังไม่ได้ข้อยุติในชั้นต้นเนี่ย มันก็จะไปเริ่ม กระบวนการเหล่านี้ในขั้นที่สองมันก็ทำให้สภาปฏิรูปเดินหน้าไปไม่ได้ นะครับก็ขอร้องทุกคนให้เข้าใจตรงนี้ด้วย แล้วแนวทางต่างก็เป็นแนวทางที่ท่าน ผู้รู้ทั้งหลายนะครับทุกกลุ่มทุกฝ่ายนักวิชาการเสนอมาแล้วทั้งสิ้น ผมเพียงแต่วันให้เขารับทราบเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยอ่านอะไรเลยเขาไม่เคยดูอะไรเลยจากสื่อเขาดูแต่ ฝ่ายที่เขาชอบอะนะทุกคนทราบดีนะครับ สำหรับในส่วนของปัญหาที่ว่ามียาวนานนั้นบางอย่างเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่เก้าปีหรอก หรือไม่ใช่หกเดือน บางอย่างเนี่ยเป็นสิบสิบปี ยังไม่ได้รับการแก้ไขในระบอบประชาธิปไตยปกติ เพราะท่านก็ทราบดีว่าทุกอย่างมีผลกระทบกับการด้านการเมืองทั้งสิ้น หรือผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมไม่ได้พูดถึงคนที่ทำความดีนะครับคนสุจริต มันเป็นปัญหามาโดยตลอดวันนี้เราต้องต้องทำให้ เรียกว่าเราเปิดช่องทางให้กับข้าราชการได้ทำงานในสิ่งที่เขาวาดหวังไว้ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นข้าราชการที่ดีแห่งของแผ่นดินนี้ เป็นข้าราชการของประชาชน ที่จะต้องทำหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข นะในหลักการของ การเป็นข้าราชการที่ดีที่ถวายสัตย์ กันทุกปีเนี่ย เป็นข้าราชการที่ดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างแท้จริง หากว่าได้มีการแก้ไขระบบบริหารราชการ การเมือง การ ปรับปรุงดูแล ระบบข้าราชการให้มีการบูรณาการเชื่อมต่อเชื่อมโยง ทั้งคนเงินงบประมาณแผนงานทั้งหมดให้เป็นพื้นที่ให้ได้มันก็จะเกิดภาพกว้างที่มีการเริ่มต้นที่ดี จากนั้นส่วนต่างๆที่มีงบประมาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนท้องถิ่นส่วนภูมิภาคก็จะไปซอยเล็กลงไปให้มันลงพื้นที่ให้ได้ ถ้าเราไม่เริ่มต้นแบบนี้มันก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มันก็จะไม่แก้ปัญหามาอย่าง บูรณาการหรืออย่างสิ้นเชิงเช่นปัญหาเรื่องน้ำเรื่องที่ดิน เรื่อง ผลกระทบอื่นๆนะครับที่มีมาอย่างต่อเนื่องและคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนคนไทยทั้งสิ้น สำหรับประเทศอื่นๆในโลกนั้นธรรมดาโลกประชาธิปไตยก็ต้องเป็นแบบนี้ เราก็เพียงแต่ว่าขอเวลา สร้างชาติสร้างประชาธิปไตย ของคนไทย ที่มีระเบียบมีวินัย แล้วก็มีความเข้าใจในประชาธิปไตยอย่างแท้จริง มีระบบธรรมาภิบาล มีความพอเพียง ตามแนวทางของปรัชญา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกคนมีความเท่าเทียมกันนะครับสังคมมีคุณธรรมเผื่อแผ่แบ่งปัน คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนผมถึงบอกว่าทุกคนต้องมองไปข้างหน้าข้างหน้าคือประชาชน ข้างหน้าคือปัญหาที่เราต้องฟันฝ่า ที่ว่า ไม่ต้องมองตัวเองก็คือตัวเองต้องดี ไม่มองตัวเองให้ไปเกี่ยวข้องผลประโยชน์ นะครับทุกคนทราบดี วันนี้เราทำงานมาเพียงแค่สิบประมาณสิบกว่าวันเกือบเกือบสองอาทิตย์นะครับ เราก็เอาความเดือดร้อนความเร่งด่วนโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจของประชาชนระดับ ที่มีปัญหามากที่สุดนะมีรายได้น้อย มาดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แล้วขับเคลื่อนงาน ยี่สิบเอ็ด กระทรวง ให้ทำงานร่วมกับข้าราชการตามนโยบายของคสช.ตามคำสั่งการอนุมัติของ ผมในฐานะหัวหน้าคสช.โดยฟังเสียงผู้มีส่วนร่วมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาคเศรษฐกิจสังคม ประชาชนภายนอก นะครับเอามาเป็น แนวทางในการปฏิบัติในทุกๆเรื่องไม่ใช่ว่าเราคิดอะไรแล้วก็สั่งลงไปโดยที่ไม่รับฟัง ความเห็นต่าง ไม่รับฟังปัญหาจากใครเลย โดยใช้อำนาจคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าที่จำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะว่าข้อมูลเดิมๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะทุกเรื่องอะ เรามาทบทวนมาแก้ไขมาปรับปรุง นะครับมาประชุมร่วมกัน แล้วแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเพื่อจะนำไปสู่ไปสู่การแก้ปัญหาร่วมกับคสช.ให้ได้ อะไรที่ทำได้ไม่เป็นภาระ ไม่มีผลกระทบระยะยาว ต่อ ทุกระบบเช่นระบบการเงินการคลัง หนี้สาธารณะ ก็ดำเนินการได้ ทุจริตคอร์รัปชัน ทั้ง ที่ผ่านมา หรือยังอยู่ในกระบวนการ ต้องทบทวนแล้วก็ดำเนินการ นะครับให้เหมาะสม ในเรื่องโครงการที่มีปัญหาดังกล่าวสำหรับผู้ มีความผิด ก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมาย ทั้งนี้โดยต้องไม่มีผลประโยชน์ ไม่มีใครไปเรียกร้องไม่มีใครไปเสนอให้ นะครับอย่างที่มีการกล่าวอ้าง มาโดยตลอดเวลาว่า ไม่ถูกต้องไม่โปร่งใสในทุกโครงการ ในทุกกิจการที่ผ่านมา ด้านความมั่นคง ซึ่งรับผิดชอบหลายกระทรวงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทย กระทรวง ไอ ซี ที กระทรวง ต่างประเทศนะครับมีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเพราะว่าความมั่นคงนี้ต้องพูดถึงทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำเข้าใจกันต่อไปก็คือคำว่าเป็นการเป็นประชาคมอาเซียน การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งมันมันต่างกัน มันมีความเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน นะครับอาเซียนก็คือคือทุกประเทศที่ ที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมีสามเสาหลัก นะครับ ทราบดีอยู่แล้ว สำหรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็เรากำลังจะก้าวเข้าไปในปลายปีห้าแปดที่ใกล้จะถึงเนี่ยนะต้องเตรียมการทั้งหมดนะครับวันนี้เราก็จะมีมีการกำหนดนโยบายที่ชัดเจน โดย เป็นของเหมือนของรัฐบาลเนี่ยนะครับ มีผู้รับผิดชอบชัดเจน ใครจะรับเรื่องไหนไปทำกระทรวงไหนจะรับไปก็ต้องไปเดิน ไม่ใช่ มีแต่หลักการแล้วก็ไม่มีการปฏิบัติไม่มีหน่วยปฏิบัติหลักรองเสริมไม่มีไม่ได้ มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นเรากับต่างประเทศ ในส่วนของการ ดำเนินการ ต่างๆ ตามที่ได้กำหนดไปนั้น ผมได้กำหนดไปให้ส่วนขับเคลื่อนทั้งหมดนั้นไปทำมานะครับทั้งนี้จะต้องอยู่ในกรอบของ สภาพัฒน์ในส่วนของสำนักงบประมาณ จะต้อง ร่วมกันจัดทำตั้งแต่แรกนะครับในส่วนนี้ มีการประเมินผล สิ่งใดที่ ไม่สำลิด ไม่มีผลสำลิดไม่ฟังเสียงประชาชนมีการต่อต้าน เหล่านี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานด้านความมั่นคงก็ต้องทบทวนนะครับ ความร่วมมือความสัมพันธ์ต่างประเทศทุกช่องทาง ไม่ว่าจะทางราชการรัฐเอกชนประชาสังคมต่างๆต้องร่วมมือกัน เร่งในการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น